จ้าเอ๋ครับอ้าวฮาเลสนี้ใครจะได้ไปครับดูกันชัดๆครับสมัยไปแล้วครับฝั่งของเดียวกันอ้าวแต่เหลี่ยมเหมือนลิมิตครับเหมือนจะพลาดเรียบร้อยครับทีนี้จากการเดินป่าแบบนี้หรือเปล่านั่นไงฮะโอ้เจอปั๊บครับเข้าไปจับไหมยังไม่จับครับแต่โดน
อ้าว อ่า
slow สวนเข้าไปครับลิมิตพยายามจะ damage ทุกอย่างก่อนที่ตัวเองจะตายครับโดนไปถึงทางด้านของโคเดนฟีดที่เข้าไปลึกเกินไปครับ จ้าเอ๋กดโกนมาแล้วครับเดินไปถึงตัวเลรินหรือเปล่าถึงแน่นอนครับเขาโดนแฮชแท็กอนิเมตัมของเสกล็อกไว้ครับและโดนหน้าบ้านแบบนี้เรียบร้อยฮะ
อ้าว อ้าว teleport มาทำอะไร
อ้าวและไม่มีป้อมด้วยครับตอนนี้โดน2-1ครับและเรรินครับของก็ไม่ค่อยมีครับโอ้โหแล้วแฟดไม่น่าจะรอดแล้วแบบนี้ครับโดนลุมจากเสกและลิมิตซึ่งเป็นตัวทำ
แฟด
damage ทั้งคู่ฮะ ยื้อไปก็ได้เท่านั้นครับแชะอีกหนึ่งทีแต่เหมือนว่ามีคนหลงอยู่ครับลิมิตครับก็ถอยออกมาจากทีมเนี่ยทีมไฟเมื่อกี้
อ้าวลิมิตอ้าวล่วง
อ้าวและลิมิตครับไปโดนอะไรฮะ
เดดมาร์ครับ
โอ้ไม่ใช่ด้วยครับไม่ได้ใช้เดนมาร์กด้วยครับน่าจะเจอเลลินครับมาจากด้านหลังแต่เหมือนไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
skill ulti ยังอยู่ครบแต่ลิมิตตายไปแล้วอ้าวและเตะครับเหมือนว่าสงสัยครับว่าลิมิตตายยังไงแต่นี่ครับไวโกป๊าบครับเตะเข้าไปคนเดียวโซโล่เดี่ยวครับโดนลุม
อ้าวมึน
5-1 ครูช็อตประหลาดอ้าวแล้วเข้ามาแบบนี้เนโดครับไม่ดีนะครับ
อ้าว
อ้าวครับอยู่ดีก็เข้ามาแบบเพื่อนยังดัน minion ไม่ชิดป้อมเลยฮะเดินหาคนเดียวหาลิมิตฮะ
เหมือนเขารู้แล้วว่าเขาเดินยังไงในปักวอร์ดไว้โอ้ได้
โอ้ dive เลยครับ
บอกเลยว่าเสี่ยง
4-4-2 ครับเนโรเข้าไปเปิดก่อนวอเตอร์เจสครับตายก่อนแน่นอนครับและอินคลาสครับอ้าวไม่ใช่ครับโคเดนฟีดครับโดนเดดมาเข้าไปครับแต่แลกกับซินเนียไปได้ฮะ
โอ้โหแรง
เข้าไปกลางวงครับ เลรินฮะพยายามจะเข้าไปดึงครับ
ไม่ดีแล้วครับ teleport
ปาบมาจากด้านหลังจ้าเอ๋ครับพื้นที่แคบมาแบบนี้ยังไม่มีเอาแล้วโคเดนฟีดครับ
โอ้โหพื้นที่แคบ
ultimate เข้ามาเลยฮะโอ้พร้อมกับแฟลชของตัวเองครับแต่เรดินเข้ามารับหน้าไว้ก่อนครับตายไปก่อน1คนนะครับสำหรับกิมมี่ไฟครับเหลือ4คนอ้าวเหลือ3คนครับเนโรหลงไปด้วยฮะใช้มือและสมองครับไม่ได้ใช้รูปร่างร่างกายฮะในการเล่นนะฮะครับลิมิตครับเข้าไปก่อนแบบนี้ครับไม่ดีเลยฮะเฟสเช็ค โอ้โหแต่โคเดนฟีจะโดนอีกหนึ่งหรือเปล่าเดดมาไปแล้วแบบนี้เด้งตายแน่นอนครับไร้ทางรอดนะครับวอเตอร์เจสครับเชื่อมไปก็ได้เท่านั้นครับเพราะไม่ได้เป็นตัวที่จะเคาน์เตอร์ได้ทันที
ดึงโอ้โห
และจึงจะตามต่อครับจิตใจทำด้วยอะไรครับและเล็งไปที่ดุ๊กครับและเสกถอยกลับมาทันไหมครับเพราะว่าเดินเอ็กซอร์อยู่ครับแต่ดีว่ามีคาม่าวอเตอร์เจสเข้ามาใส่เกราะทันและโดนตึงมาครับอ้าวและอินเทรโซครับกลับตามมาเก็บดุ๊กได้ครับเดรินครับน่าจะโดนไปอีกหนึ่งตัวเสกกลับมาแล้วฮะอินเทรโซไปไล่ซินเนียป๊าบเลียมวาร์ปนะครับขวัญอยู่ไหนเลียมมาแล้ว
ไม่ถึง
แต่ตามไม่ทันครับเพราะเรือด่วนนี่มันเร็วมาก
มีเทลห้าว
ภาพนี่ไงยูห้าวใช่ไหมยูห้าวเอาแล้วตอนนี้เตะต้องร้องแล้วเอาหาวครับโดน1-3ครับปาดไปแบบนี้ตาย
เอาเพื่อน ฮึ
เฮ้ย จะเอาจริงเหรอโอ้และเดนมาร์คครับเพื่อที่จะหลบคิวของเสกครับแต่ว่ามีเพื่อนเข้ามาช่วยครับ1-3ครับยังไงฮะเสกเหมือนเดิมครับภาพครับเจ็ดจากซ้ายมาขวา
<laughs>
ลิมิตครับ กดดีครับวิ่งเนี่ยฮะโดนล็อกไปแปดหนีคนเล่นฟีดครับพยายามจะยิงครับยังไม่ได้ใช้ ulti ครับเล็งมุมอยู่ครับรออินเทอร์โซล็อกโอ้แล้วเข้าไปแปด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 โอ้โหเกือบตายครับเดรินครับโอ้แต่ว่ามีอินเทอร์โซครับเข้ามาซ้ำย้ำ
ตัก โอ้โห จะไปนับ
skill แล้วกดซันย่าอยู่กลางวงยื้อให้เพื่อนได้สวยงามมากครับแล้วถึงฝั่งของกิมมี่ไฟเสียไปอีกหนึ่งฮะ
ตึ๊บตึ๊บปื้อ เจอ double up เข้าไปนะครับ2ตัวหายไปเลยนะครับ
ไม่มีทางต่อต้านเลยครับกิมมี่ไฟ
อ้าว
อ้าว
หาย
นั่นแหละอ้าวนะครับร้องแค่นั้นครับโดนล็อกเมื่อไหร่จับตายเมื่อนั้นครับ ชัวร์ยิ่งกว่าเดนมาร์ของเซตอีกฮะ โอ้แล้วนะครับขึ้นบ้านรอบเดียวม้วนเดียวจบไม่มีภาคต่อแล้วสำหรับ BKT ครับคิดมีไฟทำไม่สำเร็จครับกับการที่จะล้มหัวตารางในค่ำคืนนี้ครับสุดท้ายเป็น BKT ครับชนะไปจนได้
บอกเลยว่าจบ ในเวลาที่เร็วมากนะครับ25 นาที
เกือบแทบตลอดอะไรเงี้ย
โอ้อย่างแรง
อย่างแรงโอ้แล้วเรียบร้อยครับน้องพยิบจะพลาดอะไรไม่ง่ายแบบนี้เลยเหรอฮะเปิดเขาก่อนเนี่ยยังไงเขาก็หนีทันเนี่ยแบบนี้แหละครับมาแล้วเดนมาเข้าไปรอดไหมฆ่าได้หรือเปล่าแล้วตามเข้าไปโดนป้อมยิงหนึ่งทีแล้วเตะฮะ
มันพยิบ
โอ้โห
บอกเลยว่ากดยืนนิ่งๆดีกว่านะครับ
เงาหัวไม่มีแล้วครับ
อย่าพยายามอีกเลย
แฟดก็ไม่มี คนเดียวก็แย่แล้วนะครับนี่มา3เลยฮะ PG4 คำนวณไว้แหละ
โหร็อกมา ฮึ
ข้าวและดูครับใช้ skill พลาดไปแล้วเนี่ยตอนนี้ร็อกครับไม่มีอะไรป้องกันตัวครับเตะทึกมาปั๊บปั๊บแลกกันไปครับท็อปกับมิดนะแต่เหมือนว่าเหมียวสู้พยายามจะสู้อยู่ครับแล้วรอยครับมาจากด้านหลังครับพยายามจะ
เตะ
hit and run ครับและ G4 ครับฆ่าได้อีกหนึ่ง นะฮะบอกเลยว่างานนี้นายไม่เหงาครับและเล่นมาถูกทางครับถูก step ครับที่ควรจะเป็นครับคือ support G4 ครับแอสเซปชั่น
<laughs> ใช่เลย โดดเข้ามาหาลิสนี่
โอ้ slow ครับลิสครับ น่าจะรอดลำบากนะครับพยายามจะต่อต้านครับเอ้ย
อ้าวแหลกไปได้
เดี๋ยวโอ้โหต้องขอบคุณเนี่ยทางฝั่งของวิคอสที่ยิง two shot ประหลาดมาได้ครับทำให้แลกไปได้หนึ่งตัวซอสเพชรก็อาจจะขมข้อหน่อย
โอ้ย
โอ้นี่ครับ
โอ้โห โอ้ตายคู่แน่นอนครับ ระเบิด
มิสเตอร์ทีมไหมฮะ
แล้วจะ triple kill ด้วยไหมเนี่ยโอ้
มีสิทธิ์นะครับรอ Energy
อีกขึ้นมาล
ลี ขึ้นมา
บได้หมด
ดิฟครับป้าบโอ้และมาแบบนี้ป้าบหนึ่งที
เชาะ
ไม่ตามต่อครับเพื่อนบอกให้ถอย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 ครับ โอ้แต่ด้านบนร็อกครับ
ไม่นานร้อน
3-1โดนเอ็กซอร์ครับและพยายามจะดิฟไปดิฟมาไม่รอดอยู่ดีครับ
ตีไก่ทำไม
พอลงมาช่วย G4 บ่อยขึ้นโอกาสรอด G4 จะเยอะขึ้น นะทำให้เขาเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยลงต่อทีมเขานะครับทุกอย่างเขาคิดไว้หมดแล้วครับแต่ตอนนี้ล็อกแบบคิดแล้วฮะคิดยังไงว่าจะโดนใครฆ่าดีครับ
ตายเถอะ
ยังดิ้นรนอยู่นะครับนพยิบมาครับ trade กับวอลล็อกได้ไหมไม่ได้ครับบูบับเกิดด้วยเดี๋ยวสู้ถ้าจะตีบูบับตอนนี้ถือว่าอาจหารมากครับและพยายามจะเข้าไปบวกกับนอร์เวย์แล้วไวเปอร์มาจากด้านหลังครับอ้าวแล้วโดนเตะทิ้งออกไปครับแล้วกระโดดกลับมาใหม่ฮะนี่ฮะโอ้โหแล้วปาดเข้าไปครับแลกกันไปครับหมัดกับมือ
เตะ โดนกลับมา โอ้โห
ครับแล้วยิงลัดให้ได้เร็วที่สุดครับอ้าวแล้วเหมือนว่าจะพลาดหรือเปล่าวอลล็อกยังรอดอยู่ครับแล้วไวเปอร์กับ G4 ครับเหมือนจะถอยออกมาฮะ
อีกพอโดนเข้า
อ้าวครับ G4 เข้าไปกลางวงครับเก็บลิสต์ได้1ตัวครับโดนเอ็กซอร์ครับก็ยังฆ่าได้อยู่ครับไม่มีอะไรจะหยุดยั้งชายผู้นี้ได้จริง
กองไหลครับไหลมา
มาอ้าวแล้วโดนยกไปก่อนครับดอยจะได้ใช้ skill ไว้ยังล็อกครับชู2นิ้วครับสู้ตายครับเดี๋ยวสู้ตายไปก่อนตอนนี้อ้าวครับแล้วล็อกครับโดนไล่ยิงครับเครดิตคอจากทางด้านของนอร์เวย์ครับแล้วล็อกครับเจอไวเปอร์ปาดเข้าไปอีกหนึ่งฮะต้องรีบเก็บก่อนครับแอสเซนชั่นก่อนที่ G4 จะมาอารักกันมาสวยงามมากครับแต่ว่าเอาตัวเองออกไปได้ก่อนครับรอยลงถึงวอลล็อกครับและ
โอ้ โอ้สวยงาม
G4 มาถึงแล้วป้าปาดไปหนึ่งทีครับเดนมาร์กยังโหลดอยู่ครับต้องวิ่งหนีก่อนนะ
เอานกยิบ วิ่ง
TG ครับ
โอ้
มาแล้วโอ้นอร์เวย์ครับ
โอ้ย
ยังสะดุ้งได้อยู่ครับเปิดเครดิตคอครับและไวเปอร์โดนเตะทิ้งจากเหมียวสู้ครับเหมียวสู้ครับโดนลุมอีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้เตะทิ้งไปก็เท่านั้นครับกระโดดกลับมาได้ครับไวเปอร์ ตั้งแต่
ปีนแล้ว
ขวางไม่ควรทำแบบนั้นฮะตอนย่าแล้วแต่ว่านอร์เวย์อยู่กลางวงอ้าวสวยงามครับโอ้ขอถอนคำพูดเมื่อกี้ครับ
ยื้ออยู่
ครับต้องรีบยิงให้หมดก่อน
สอง
G4 จะเห็นตัวเลือดน้อยครับป๊าบเจอนพยิบครับตอนย่ายื้อไว้ครับแรงมากครับนี่เดนมาร์กยังไม่ได้ใช้เลยฮะ G4 และมีเงาและเหมียวสู้ไม่กลับแบบนี้อาจจะตายได้ครับแยกดันสองทางครับเอาเดินเกาะกลุ่ม stick together ไว้ครับไวเปอร์กระโดดเข้าไป slow หนึ่งครั้งและ G4 วางเงาไปเข้าแล้วครับโดนเอ็กซอร์ครับและไม่ได้ออกครับอาจจะยังเดนมาร์กและเหมือนว่าจะ
แน่นอน รอด
diff ออกมาได้ครับไม่น่าเชื่อ G4 This is a G4 นะครับเก็บไปแล้ว4ตัวนะครับ CG ครับเหลือเพียงแค่คนเดียวครับบิ๊กคอสได้แต่ยืนมองป้อมแตกครับไม่สามารถที่ทำอะไรได้จริงๆครับและแอสเซนชั่นครับในที่สุดเขาก็กลับมาฟอร์มของเขาอีกครั้งหนึ่งฮะในขณะนี้ครับตีป้อมหน้าเน็กซัสแตกไป2ครั้ง2อันนพยิบออกมาป้าบโดนปาดเรียบร้อยครับและดูครับตีเข้าไปครับตีเน็กซัสแตกไปจนได้ครับแอสเซนชั่นชนะไปในเกมที่2ของวันนี้ครับ
ปาด ก็ถือว่ากราฟนี่พุ่งสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ตรงกลางนี่อีฟลินมาแล้วไม่เห็นด้วย
เอ็กซอร์แล้วครับและป้าแบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไว้ลืมมันไปให้หมดนะในช่วงแรกครับที่จะบอกว่าเขาจะ gank เลนบนได้เท่านั้นครับ
<laughs> บอกเลยว่าชะตาขาด
นะ บอกเลยนะครับมาแบบนี้อีกแล้วแล้วสปาย
อ้าวซานยูไนเต็ดลงกลาง
มา ลึกไปครับลึกไป
เอ้า ยูเมะลึกไป
ช่วยกันรับป้อมช่วยกันรับป้อมและนูนี้มาแฟดหลบกันไปโอ้โหถ้าได้หลอดเด้งหัวแตกเลยฮะ
<laughs> เก่งนักใช่ไหม
เนี่ยชุดนี้แล้วไม่กลับนะครับ
ไม่ต้องครับ
โอ้มาแบบนี้ใช้อันติกอดทอนได้ครับ4 ลุม 1เรียบร้อยเลยฮะชินี่มาได้สวยครับ ด้านหลังเข้าครับพอตเตอร์ครับมาจากไหนก็ไม่รู้ครับไม่ได้เทแล้วโอ้
โอ้ตันสี่
โหมาแบบนี้ครับได้ไหมไวโกสสวยงามมากครับและได้ตัวแทงด้วยฮะตอนนี้ช่วยกันแทงอยู่ครับแอตไทครับกำลังจะตายแต่แปดหนีออกไปได้ครับแทมหมอกครับอยู่กลางวงครับพยายามจะแทงให้เพื่อนครับแต่ด้านหลังครับบุรินทนไม่ไหวครับตายไปก่อนครับแลกชีวิตกับทางฝั่งคาซิกไปครับแต่ว่าอัลติเมทของจินครับยิงไปดอก4ตายแน่ๆริสครับไม่รอดครับกลายเป็นทางฝั่งของเนี่ยคาเซต้าที่ได้
สวย
triple kill ไปและเอเซอร์กลับมาได้เปรียบฮะ เกมที่แล้วนี่ไก่ดู
โอ้เปิด
อมตะสวนมาแบบนี้ป้าบครับ
อมตะ สวนเลยครับ
แต่ยังไม่พ้นระยะ skill แต่แฮมมอกไม่ได้ taunt เพื่อจะบวก2ครับ taunt หนีฮะและโดนสวนเลยครับพอตเตอร์เข้าถึงตัวมิโก้เลยครับและตัวสำคัญของทีมอัลติเมทด้วยครับเสีย AD carry ไปก่อนแบบนี้ใช่แท้หรือเปล่าครับทีมไฟนี้แต่ยังยิงได้สวยครับแคทไทครับกลายเป็นรับบทบาทหน้าที่เนี่ยเป็น AD carry ซะแทนฮะ
<laughs>
ครับยังสามารถเปลี่ยน position กันได้ครับถือว่ายังไม่เสียหายมากครับอัลติเมทแม้ว่าเสียไปก่อน1ตัวไม่เทอีกแล้วฮะเดินอ้อมหลังมาดื้อๆอีกแล้วครับ
เดินแบบงงๆเอ๊ะจับใครดีนะอ้าว
เดินอ้อมหลังมาดื้อๆอ้าวแล้วเข้ามาแบบนี้ด้วยครับแต่ว่าด้วยความมั่นใจว่าตัวเองมีเชนไล่เนี่ยแต่อยู่ด้านหลังแต่ต้องตายอยู่ดีครับเอาแล้วเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งครับแต่ทางฝั่งของมิโก้ยังยิงฟรีจากด้านหลังครับแต่พอตเตอร์ดูหนามากครับและยิงที่พอตเตอร์ได้ตัวเดียวครับสำหรับมิโก้ครับโอ้แล้วดูยังยิงอยู่ครับแต่เหมือนว่าถลับลึกครับพอตเตอร์หลุด
อมตะไหม
position การยิงไปแล้วและมิโก้ครับกลายเป็นไหลเข้า
มิโก้
team fight และเรียบร้อยครับโดนเก็บไป4ครับสำหรับทางด้านแอติเมทและคนสุดท้ายกำลังจะตายครับ
ขอ quadra kill
quadra kill มาไหมให้เพื่อนเนี่ย
ให้เพื่อนเถอะ
เท่ๆสวยๆเท่ๆไม่ให้เว้ยเฮ้ย เอา triple ไปครับและขอ1ตัวแย่งมา
หนุ่มนั้นซ้ายแล้วเห็นหนูนี้นะครับ โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อีกแล้วเหรอฮะ
โอ้โหลงขนาดนี้นี่5-1ครับ
อ้าวครับและเก็บตัว smite ฝั่งตรงข้ามได้ครับเป็นโอกาสอันดีที่อันติเมทจะเปิดบารอนนะครับถือว่าดูงดงามดี แต่เหมือนว่าเอเซอร์ก็ไม่ยอมเปิด Curtain Call เลยยิงไป2นัดยิง3นัด4นัดครับแล้วเข้าไปอยู่กลางวงเลยครับแล้วมุดเข้าไปครับพอตเตอร์แล้วใครจะได้บารอนชอตัวนี้ครับเป็นทางฝั่งอันติเมทได้บารอนชอไปเสร็จปุ๊บอาชินี่ครับบวกกับแฮมบอกอยู่ตรงกลางครับแต่ว่าอาชินี่เรียบร้อยไปแล้วครับเหลือคัดท้ายครับที่ยังคงยิงทำ
กดอมตะคนเดียวครับ
damage อยู่ครับแต่ด้านหลังครับพอตเตอร์เริ่มไล่เก็บทีละคนครับเลือดยังเต็มอยู่เลยครับตอนนี้แต่คัดท้ายครับหลังจากที่นะครับ
อ้าวไหล
เพื่อนนะครับได้ทำดีมากครับและตอนนี้ครับ3-1ครับเป็นทางฝั่งพอตเตอร์ตายไปครับหนูนี้เกิดมา save เอสได้ครับและเป็นที่มัน kill จากแคทท้ายไป 2,000 แฮมบอกอยู่ด้านหน้าครับรอการ
เอ้า
อ้าวแล้วเข้าไป
ทำไม
คอนคาเซต้าได้แต่ตัวเอง บางเกินไปครับและมังกรยังไม่ตายด้วยครับแคทไทยครับจะโดนล็อกที่เปล่ายังครับยูเมะกดนะครับโปรโตเบลออกมาก่อนตอนนี้ครับและเป็นหนูนี้ครับที่ได้มังกรดินไปแล้วครับแคทไทยโดนยิงโดยจินครับ
โอ้โหแรง โอ้โห
โอ้โหเม็ดสุดท้ายครับ ยังไม่สุดท้ายดีด้วยฮะแรงฮะตายก่อนอยู่ดีก็วิ่งเข้ามาถวายชีวิต
เดินมาอีกแล้วเหรอ
เดินมาอีกแล้วฮะ
นี่เดินมาวงแตกหมดเลยครับโอ้
ป้าบครับและมุดได้ลิกด้วยครับอ้าวครับว้ามายังไงครับอาชินี่ครับเข้ามาเกี่ยว
โหวาร์ป
support ได้ก่อนตัวแรกครับอ้าวแล้วเหมือนจะมีคนบินกลับบ้านมาอยู่ครับแคทไทยครับถอนมาได้1คนนะครับโค้ชครับโค้ชจะได้อมตะไหมครับยังมีอมตะอยู่เนี่ยแต่ว่าหนูดีต้องถอยออกมาครับน่าจะเป็นจังหวะที่เอเซอร์ต้องถอยก่อนแล้วนะครับเพราะว่าแนวหลังเหมือนเลือดจะไม่พร้อมและอมตะให้พอตเตอร์ซึ่งพอตเตอร์ครับบางทีก็ไม่ต้องการครับแต่ด้านหลังเนี่ยต้องการครับและมิโก้ครับอยู่ด้านหน้าลงกลางเคว้งเข้ามา
โอ้โห ยูเมะ อมตะ มา
support จะเข้าไปฆ่าแต่ว่ามิโก้ยังถอยได้เอสที่เดอะโฮและมีอาชินี่เข้ามาบังง่ายครับแต่ตรงกลางนี่ครับพอตเตอร์โชว์ซูเปอร์แมนครับรับไป4-1ครับมีคาเซต้าอยู่กลางวงครับและคาเซต้าตายไปก่อนพอตเตอร์มุดเข้าไปเก็บมิโก้ได้ครับแต่ตัวเองก็ตายไปเหมือนกันครับ
เอ๊ะ โอ้บังให้ อ้าวโดนไล่เก็บ
ข่าวครับคัดท้ายครับตอนนี้ครับบวกกันหนูนี้ครับสามารถที่จะฆ่าไปได้ครับและมีคนเทเลยลงมาแฮมหมอก
โอ้
ลงมาใกล้เกินไปหรือเปล่าครับ
<laughs>
ตายแบบจีนหน่อยก็ได้
โอ้แล้วเขาจะวาร์ปเหรอครับ ไม่ครับ
เฮ้ยเลียมวับ
ไปคนเดียวพอแล้วนี่ไง
มาแล้วล็อกไปลิกครับเหมือนว่าจะโดนจับอยู่ถ้าลิกตายครับโอ้และมีการใช้ไวโก้ก่อนที่จะตายครับอามาตาลงมา 4คนถอยตีครับทีมอัลติเมทครับถ้าถอยไม่สุดโดนไล่เก็บทีตัวแล้วมิโก้เรียบร้อยไปก่อนครับแคทไทยครับกลายเป็น
อมตะ อมตะสี่คน เอามิโก้
AD carry เหมือนเดิมครับใน team fight ครับที่หลังจากมิโก้ตายครับแฮมมอกครับต้องถอยออกมาก่อนนะจังหวะนี้ครับฝืนมากไปอาจจะไม่ได้กลับครับและแคทไทยจะยิงจุดแนวหลังครับแต่ว่าคนตายนะครับแนวหน้าแต่แฮมมอกตายไปเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยครับเหลือยูเมะตัวเดียวครับ
ล็อก
แต่ปัญหาก็ยังมีอยู่ครับขอให้รีบฆ่าโค้กก็ยังมีทางด้านของพอตเตอร์เนี่ยนะ
โอ้
แคทไทยครับมากลางวงอมตะเสร็จปั๊บครับบอกเลยว่าเสียงแหบครับ
อมตะ <laughs>
บวกนัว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 ปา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 ครับตอนนี้ครับเดี๋ยว4-3ครับเป็นสีฟ้าครับที่อยู่เยอะครับพอตเตอร์เข้ามาทีหลังครับไม่ได้แทงตั้งแต่แรกครับแต่ว่าอาชินี่รวมถึงนูนี้ครับแล้วก็ทางฝั่งของโคก็ยังทำ damage อยู่คาเซต้าตายจริงครับแต่ว่าทางฝั่งแอตติเมสครับก็ยังไม่สามารถที่จะชนะ team fight เนี่ยและสี่ตัวจ้าเอ๋
โอ้โหตายไหม
โอ้โหดักหน้าแบบนี้บอกเลยว่าบ้านผมไม่กลับก็ได้ถ้าพี่ไม่ให้กลับแบบนี้ เรียบร้อยครับ auto win ทาริกของเอเซอร์ก็ยังคงทำงานอยู่ครับทำให้เอเซอร์เนี่ยได้รับชัยชนะไปในแมตช์สุดท้ายของค่ำคืนนี้ไปครับ
ครับผมถือว่าเป็นชัยชนะที่ ยังไงย้ำอีกนิดนึงว่าโคนะครับกับทาริกของเขานี่มีผลกับ ลูกเกมทุกเกมที่เขาเลือกมาเลยนะครับ